มิตซูบิชิ ไทรทัน สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทันสมัยและดุดันมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ Dynamic Shield เสริมความสปอร์ตด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวและไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบใหม่ ภายนอกตัวถังดูแข็งแรงด้วยเส้นสายที่คมชัด ตัวรถยกสูงให้ความรู้สึกพร้อมลุยทุกสภาพถนน ในด้านของขุมพลัง มิตซูบิชิ ไทรทัน สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตรที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลายทั้งทางเรียบและทางวิบาก ภายในห้องโดยสารออกแบบใหม่หมดให้ความรู้สึกกว้างขวางและพรีเมียมมากขึ้น คอนโซลหน้ามีหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงคุณภาพสูงที่นั่งหุ้มหนังแท้เบาะคนขับปรับไฟฟ้าแอร์อัตโนมัติแยกฝั่งและยังมีพอร์ต ยู เอส บี และช่องชาร์จไร้สาย ด้านความปลอดภัยไทรทันใหม่ติดตั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่ครบครัน ทั้งระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันและกล้องมองรอบคัน มิตซูบิชิ ไทรทัน สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งรุ่นตัวถังตอนเดียว แคปและ สี่ ประตูพร้อม สี่ ตัวถังให้เลือกหลากหลาย ราคาเริ่มต้นประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาเกิน หนึ่งจุดสอง ล้านบาทเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่ใช้งานได้ทั้งในเมืองและลุยได้ในทุกสภาพเส้นทาง โดยยังคงความสะดวกสบายและความปลอดภัยขั้นสูงไว้ครบถ้วน